ก็ค่อนข้างมั่นใจคุ้มค่าการทำงานมันก็จะง่ายขึ้น
และนี่ก็คือผู้ใช้งานคอนกรีต ซีแพค Super สูตรทนดินเค็มตัวจริงเสียงจริง คอนกรีต ซีแพค Super Series ตัวไหนที่พี่เลือกใช้งานบ่อยที่สุดสำหรับพื้นที่ภาคอีสานครับ
ซีแพคซูเปอร์สูตรทนดินเค็ม เพราะว่าดินภาคอีสานมีความเค็มมาก ก็เลยเลือกใช้ตัวนี้เพื่อป้องกันเหล็กเสริมที่เป็นสนิม
แล้วก่อนที่จะมาใช้สูตรนี้งานก่อสร้างในโซนภาคอีสานเป็นยังไงบ้างครับ
ทางบริษัทเนี่ยค่ะได้มีโอกาสเข้าไปสำรวจอาคารพาณิชย์ที่อำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่น แล้วพบว่าเกิดการกัดกร่อนของเหล็กเสริมในเสาตอม่อและเสาชั้นหนึ่งทั้งอาคารเลยอะค่ะ เราก็เลยให้ความสนใจเรื่องดินเค็มในภาคอีสานมากขึ้นนะคะ
แล้วหลังจากได้ใช้เป็นยังไงบ้างครับพี่
เหมือนซื้อประกันให้โครงสร้างของเราอะนะคะ เพราะว่าการเลือกตัวนี้มาใช้อะค่ะ ก็เพื่อความทนทานของโครงสร้างของเราให้อยู่ไปนานๆ เพื่อเสริมความมั่นใจให้ลูกค้าด้วยอะค่ะ ว่าโครงสร้างจะทนทานต่อการกัดกร่อนของพวกคลอไรด์ต่างๆ ในสภาวะที่ดินมีความเค็มมาก
อยากบอกอะไรกับคนที่ยังไม่เคยใช้คอนกรีต ซีแพค Super สูตรทนดินเค็มไหมครับ
พอเป็น mix ที่ดีไซน์มาจาก ซีแพค ค่ะ ก็ค่อนข้างมั่นใจวิจัยมาให้เราแล้วว่ามันทนดินเค็มได้เพราะอะไรพัฒนาสูตรมาจากอะไร พอเป็น ซีแพค Super สูตรทนดินเค็ม ตัว slump มันก็จะมากกว่า การทำงานมันก็จะง่ายขึ้นค่ะ ไหลลื่นขึ้นแล้วก็เทง่ายขึ้นค่ะ จริงๆราคามันแตกต่างค่อนข้างน้อยอะค่ะ แต่ว่ามันเป็นความสบายใจระยะยาว ตรงนี้พี่คิดว่ามันแบบคุ้มค่า เพราะถือว่าเล็กน้อย ถ้าเทียบกับมูลค่าของทางโครงการทั้งหมด
ขอสามคำให้ ซีแพค Super สูตรทนดินเค็มหน่อยครับ
งานไวทนทานบ่ย้านดินเค็มค่ะ